สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา ต่อกันในคอนเทนต์ต้องทำอย่างไรจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ได้ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยหรือความสัมพันธ์ใดก็ตาม ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคสำหรับคุณ คุณจะต้องทำอย่างไรล่ะ ที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ได้ มากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป นะจ๊ะ มา สวัสดีวันเสาร์แล้วก็วันนี้สวัสดีขอให้ร่ำรวยกันนะจ๊ะทุกๆคน โอ้โหไพ่ของลมจ้ะ สิบดาบห้าดาบ ดาบเยอะมากเอาไปขายกันเนาะเอาไปชั่งกิโลขายกันไหม The Chariot The Devil The Devil The Chariot The Devil สองเหรียญอ่ะโอเค คุณอาจจะไปดีลกับคนธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้ ในความสัมพันธ์มันดูเหมือน บางคนนะ มันเจ็บจน อยากจะหันหลังให้กับความรู้สึกแบบนั้น ที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยากลำบากนะ ไปกันแบบยากลำบากใครในที่นี้ไม่ชัดเจนกับเราตั้งแต่ต้น เราไปรุ่มไปหลงไปรักเขาด้วยความรู้สึกที่มันมากมายหลายสถาน เป็นความรู้สึกในใจของเราที่มันค่อนข้างจะเจ็บปวดมากๆเลยกับความกับความคาดหวัง อาจจะดูมานานแล้ว บางทีเป็นรักทางไกลเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะจ๊ะ มองถึงสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเหนื่อย มันเหนื่อย มันเหนื่อยกับความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเพราะตัวเราที่มีความต้องการมากเกินไป หรืออาจจะเป็นที่ตัวเรา ลุ่มหลงกับอะไรที่มากเกินไป เป็นความลุ่มหลงในตัวเราเองก็ได้นะลมนะ เหมือนเขาก็ไม่พยายามทำอะไรให้คุณได้รับรู้เลย เขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆ คุณอาจจะจะจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้นะ การที่เขาไม่ทำอ่ะคุณเลยเจ็บไง คุณเลยอาจจะทุกข์ คุณเลยอาจจะผิดหวัง คุณเลยอาจจะเสียใจเพราะเขาไม่ทำหรือเปล่า หรือเปล่าคะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เขาไม่ทำอะไรเลย แล้วคุณรู้สึกเจ็บปวดกับมันอ่ะ เออ ทำหรือไม่ทำก็รู้สึกเจ็บปวดอยู่ดี อารมณ์ประมาณอย่างนี้ อยู่ตรงไหนหัวใจก็เจ็บประมาณอย่างนี้ มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณรักมากหวังมากต้องการมาก อืม ไปไปกลับกลับกันอยู่หลายครั้งหลายคราว คุณอาจจะทะเลาะกับตัวเองยังไม่เสร็จเลย แล้วผ่านแบบ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นทุกข์น่ะ รู้สึกถึงการไม่ได้อะไรในความสัมพันธ์นี้ค่ะ รู้สึกถึงความอดทนที่คุณรู้สึกว่าต้องทนเยอะเพราะคุณรักเขา คุณอยากเขาใส่ใจ คุณอยากให้เขาใส่ใจ คุณอยากให้เขาสนใจ คุณอยากให้เขา ดูแลคุณหรือคุณมอบอะไรให้กับเขาไปแล้วคุณต้องการแล้วมันไม่ได้นะสิ มันเป็นอารมณ์ของคนไม่ได้แล้วมันเหนื่อย บางคนอาจจะมีการห่างกันออกมาแล้ว คุณพยายามวิ่งหนีความรู้สึก คุณไม่รักษาแล้วนะ เหมือนบางคนลม ในบางคนน่ะ คุณพยายามเอาชนะตัวคุณเองแล้วต่างแยกย้ายแล้วด้วย คุณไม่อยากรักษาแล้วด้วย คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็น ราศีมังกร ราศีกรกฎ อายุต่างกันด้วย อายุต่างกัน เบรกเบรกพักๆกันมานานเนิ่นนานค่ะ เป็นความรู้สึกถึงความการเบรกเป็นพักๆ รักเป็นหนหน เออ แล้ว ไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ห่างกันแล้ว ห่างกันแล้ว อืม โอเคไหมอ่ะ ต้องทำอย่างไรล่ะ คุณจะต้องทำอย่างไร ถ้าคุณอยากรักษาไว้ อยากรักษาหรือเปล่า ไพ่มีสองประเด็นนะ ถ้าอยากรักษาก็ทำแบบ แบบแบบนึง ถ้าไม่อยากรักษาก็ทำอีกแบบนึงละกัน อารมณ์นี้ อ่ะ เรามาดูกันสิ ไพ่จะบอกอะไรกับคุณ อืม ถุงทอง ถุงทอง ใครอยากเอาถุงทองไปเลี้ยงบ้างคะ เอาไปไหม อาจารย์ยกให้เลยเนี่ย อาจารย์ยกให้เลยเนี่ย อ่ะ เรามาดูกัน ต้องทำอย่างไรจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ได้ลมเมถุนตุลกุม เตรียมพร้อมอยู่เสมอ <laughs> หยุดโกหกตัวเองได้แล้วว่าเขาชอบเขารักเขาอาจจะไม่ได้ชอบเขาอาจจะไม่ได้รัก หยุดโกหกตัวเอง เออ หยุดโกหกตัวเองได้แล้ว หาสิ่งทดแทนใช่ค่ะ หาสิ่งทดแทนความรับผิดชอบ ต้องทำอย่างไรไพ่ไม่ได้มองถึงให้คุณอยู่เลยนะ คุณค่าคือตัวเราเองค่ะ อุดรูรั่ว ช่วยตัวเองก่อน เชิดใส่ <laughs> ทำไมไพ่บอกว่า ทำไมไพ่ไม่ได้บอกให้รักษาล่ะ ถ้าถามว่าต้องทำอย่างไรจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ได้ อืม เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันค่ะ เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เรียนรู้ที่จะไม่โกหกตัวเอง ปล่อยความสัมพันธ์ให้เป็นไปตามทิศทางของมัน นะ หาหาอะไรทำบ้าง อย่าโฟกัสกับเรื่องของความรัก หางาน หาคุณค่าให้ตัวคุณเอง แต่งตัวสวยๆ ออกไปเที่ยวบ้าง มีสังคมบ้าง และคุณจะไม่ไปหมกมุ่นกับสิ่งเหล่านั้น อืม มันเหมือนตัวคุณเองอะ รักเขามากก็เลยมีความต้องการเขามาก คือเขาไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตหรอก วันนี้เราไม่มีเขาเราไม่เป็นไรหรอก เออ อุดหู ถ้าอะไรรู้แล้วมันไม่สร้างสรรค์ในชีวิตอะ ก็อย่าไปรับรู้มัน เช่น คุณไปขุดคุยหา หาจุดบกพร่องจุดเสียของเขาอะไรเงี้ย ถ้ามันเป็นการหาจุดบกพร่องจุดเสียหรือว่าหาอะไรก็ตามก็เรียกหาเรื่องไม่สบายใจอะ อะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วคุณเกิดความไม่สบายใจอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ควรเขาเรียกว่าก็ไม่ควรจะไปรับรู้ป่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปรับรู้ทุกๆเรื่องก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องตามติดเป็นเงาเป็นผีชูออนที่จะต้องตามคนรักเราอยู่ตลอดเวลาหรอกนะ เออ ไม่ต้องตามเขาทุกเมื่อปล่อยให้เขามีความสุขของเขา เราก็มีความสุขของเราปล่อยให้เขาไปเป็นไปตามวิถีของเขาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบคุณอาจจะไปโฟกัสกับสิ่งนั้นอยู่เสมอ คุณอาจจะไปอยากจะเขาเรียกอะไรอะ อยากจะจะเป็นเจ้าชีวิตใครหรือเขาไปไหนต้องคอยรายงานต้องคอยตามถามท่วนถี่อะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นแฟนเราไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตเขาเพราะฉะนั้นปล่อยพื้นที่ค่ะ ปล่อยเวลาปล่อยพื้นที่ เออบ้าง หาแง่หามุมที่มองในมุมที่ดีๆต่อกันค่ะ ถ้าคุณอยากจะรักษาความสัมพันธ์นะคุณก็มองในแง่ของความดีในแง่ของความรักที่เรามีต่อกัน ถ้าเรามองถึงความรักความดีที่เรามีต่อกันเนี้ยความสัมพันธ์นี้เราจะมีความรู้สึกว่า เราจะมีความรู้สึกว่าเราอาจจะยังไปได้กับความสัมพันธ์ แต่ถ้าเราคิดแต่ในมุมเสียไม่โทรมาไปจีบคนอื่นไหมไม่โทรมาไม่ทักเราไปคุยกับคนอื่นอยู่หรือเปล่าหรือไปไหนใจเราค่อยค่อนข้างคิด ไปไหนไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มันก็อาจจะไม่สุขนะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกถึงความไม่สุขเลย เพราะเราเฝ้าแต่โฟกัสเขาอยู่ฝ่ายเดียวไง แต่ถ้าเราหาอะไรทำที่เป็นกิจกรรมของเรา เราถ้าเราเขาไม่ว่างเงี้ยเราก็คิดว่าเขาอาจจะติดงานอยู่เขาอาจจะติดธุระเขาอาจจะมีเรื่องจำเป็นในชีวิตอะไรแบบนี้คิดในมุมบวกอะคิดในมุมบวกอย่าคิดในมุมลบอย่างเดียวว่าที่เขาไม่ทักเราเพราะว่าเขาไม่รักที่เขาไม่ทักเราเพราะเขาไม่สนใจเขาไม่แคร์ที่เขาไม่ทักเราเพราะเราไม่มีค่ามากพอหรือที่เขาไม่ทักเราเพราะแอบไปคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เออคุณต้องเปลี่ยน mindset ต้องเปลี่ยนมุมมองถ้าคุณยังอยากรักษาความสัมพันธ์ปล่อยวางไปบ้างเออปล่อยวางไปบ้าง อะไรที่ไม่จำเป็นในชีวิตก็อะไรที่คิดแล้วเป็นทุกข์นะอย่าไปคิดมัน คิดอะไรที่มันมีความสุขคิดในแง่บวกๆแล้วทำให้ใจเราสบายใจเราเป็นสุขทุกอย่างมันก็เป็นสุขได้นั่นแหละ อารมณ์นี้เลยนะจ๊ะอืม อุปสรรคเป็นบทพิสูจน์ในชีวิตค่ะ มองหาต้นตอของปัญหาดูว่าปัญหามันอยู่ที่เขาหรืออยู่ที่เรากันแน่ <laughs> ถ้าปัญหามันอยู่ที่เรา เช่นเราต้องการแล้วเราไม่ได้ เราก็ไม่ต้องการสิ เรา เราก็อยากได้แล้วเราทุกข์ไง ถ้าเขาไม่ให้เราเป็นทุกข์ไหม เราก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นคุณต้อง แล้วก็มองหาในชีวิตว่าในชีวิตคุณต้องการอะไร ต้องการความสุขหรือความทุกข์ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการความสุขที่มีอยู่ และคนอื่นไม่สามารถเติมเต็มความสุขนั้นได้ คุณก็ต้องหาความสุขด้วยตัวคุณเองค่ะ อืม ความสุขเนี่ยอยู่รายล้อมตัวคุณนั่นแหละ คุณจะมองมันอยู่ที่มุมมองของคุณ ว่าคุณจะมองให้มันสุขหรือมันทุกข์ บางคนแค่แฟนไม่ทัก ก็ร้องห่มร้องไห้ มีความเครียดกดดันเสียอกเสียใจน้อยใจอย่างเงี้ย คือนั้นนั่นคือมุมมองของคุณ แต่ถ้าเขาไม่ทัก หรือว่าถ้าแฟนเราเขาไม่ว่าง เราก็อาจจะคิดว่า เออ เขาอาจจะติดธุระอยู่ไหม เขาอาจจะติดธุระ เขาอาจจะทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว เขามีชีวิตของเขา เรามีชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละ นั่นแหละเป็นวิธีที่คุณจะรักษาตรงนี้ไว้ได้ แต่ถ้าคุณมองหาแต่แง่เสียของอีกฝ่าย แต่คุณมอง มอง มองมีแต่มองเขาในแง่เสีย เสีย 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 แต่คุณก็รู้ว่าเขาไม่ทำอะไรให้คุณ คุณก็ไม่เลิกกับเขา แถมคุณยังต้องกดดันตัวคุณเองอีกต่างหาก อือหือ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ